นี่นะครับบรรยากาศด้านหลังนะ
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
นี่เป็นอย่างนี้เลย
ลานกางเต็นท์นะครับของ
ตอนนี้อยู่กับน้ายานะครับเดี๋ยวน้ายาจะพารีวิวลานกางเต็นท์ของห้วยน้ำดังนะครับว่ามีอะไรเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ไป
เต็นท์ตรงนี้นะครับโซนดี ครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านล่างจะมีสองชั้นนะครับเดี๋ยวน้าจะพาไปดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้าเริ่มจากโซนดีก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนะครับน้า ก็กางเต็นท์ที่โซนดีนะครับนี่ โซนดีนะครับ ก็วิวของลานกางเต็นท์โซนดีนะครับก็จะเป็นเป็นพระอาทิตย์ขึ้นกับทะเลหมอกนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็ดูทรงแล้วพระอาทิตย์น่าจะยังขึ้นโผล่พ้นขึ้นมายากอยู่นะครับเนื่องจากว่า ฝุ่นหรือ พี เอ็ม ค่อนข้างเยอะแต่หมอกนี่ก็ หมดโอกาสได้เจอครับเพราะว่า วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เนาะเดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อนะครับอันนี้สำหรับลานโซนดีนะครับ บรรยากาศด้านหน้าก็จะติดฝั่งทิศตะวันออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อถัดมานะครับก็ติดกับโซนดีนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำในโซนของที่ใช้โซนดีนะครับก็
ในส่วนของ
เป็นห้องน้ำนี้นะครับนี่นะครับติดกับโซน E นะครับ ก็เป็นโซนห้านั่นแหละครับเนาะเมื่อกี้เราดูโซน D ก็เป็นโซนสี่นะครับโซนห้าก็จะขี่ลงไปนะครับ ซึ่ง ห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำ จะเป็นแบบ นั่งยองแบบนี้นะครับนี่ ครับแล้วก็มี ห้องอาบน้ำนะครับหนึ่งห้องนะครับในโซนนี้ นี่ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นห้องอาบน้ำรวมกับห้องน้ำนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำอย่างเดียว นะครับ เป็นแบบชักโครกนะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ครับเป็นแบบนั่งยองนะครับ โอเคห้องน้ำเราไปดู ส่วนอื่นกันต่อนะครับ ไป ครับแล้วก็ต่อมานะครับจากโซน D นะครับ ก็โซน D โซน E นะครับเลยมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นลานสุดท้ายนะครับของโซนนี้นะครับ ก็เป็นลานเขาเรียกกันว่าลานหกนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับแล้วก็ ไกลสุดนะครับ ด้านล่างเลยนะครับก็ ลานที่สะดวกนะครับรถเข้าได้ถึงขนของใกล้นะครับก็จะเป็นลานโซน E นะครับ ใกล้นะครับ ซึ่ง ตรงนั้นก็ข้อเสียก็อาจจะห้องน้ำ ห้องน้ำมี อยู่แต่ว่ามันทึบนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของโซนหกนะครับตรงนี้ก็รถเข้าถึงเช่นกันนะครับ นี่นะครับสุดในสุดลานกางเต็นท์แล้วนะครับโซนหก นี่แต่วิวก็จะทึบๆหน่อยนะครับ จะไม่ไม่ได้เห็นวิวอะไรมากนะครับก็เป็นลานสุดท้ายนะครับ ลงไปนี้ก็จะเป็น พวกหน่วยปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับสำหรับที่นี่นะครับก็มีร้านค้าสวัสดิการนะครับก็จะ เปิดนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็มีอาหารมีเครื่องดื่มแล้วก็มีของใช้เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะจำหน่ายนะครับ นี่สำหรับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับก็เดี๋ยวถัดมาครับเราจะไปกันที่ในส่วนของลาน A นะครับซึ่ง ลาน A ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับศูนย์ปฏิบัติ งานนะครับของ ตัวนี่นะครับเป็นลาน ลานสนดอยนะครับนี่ลาน A นะครับก็ขี่รถขึ้นมาด้านบนนี่นะครับ โอ้โห นะครับ แค่เสียงลมก็ นะครับน่าจะนอนฟังเสียงลมได้ทั้งคืนเลยนะครับ <coughs> ไป นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของลานโซน A นะครับซึ่งแต่ละลานนะครับก็จะมีห้องน้ำประจำลานนะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้มีห้องน้ำเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะมีห้องน้ำประจำลานนะครับ แล้วก็มี ซิงค์นะครับที่เป็น จุดล้างภาชนะให้นะครับนี่ลานสนจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็จะ วิวค่อนข้างถ้าถามนะเนาะวิวมันก็ค่อนข้างแคบนะครับนี่เห็นวิวอยู่แค่ตรงนี้เอง นะครับ สำหรับลานหนึ่งนะครับห้องน้ำก็จะใช้ ด้านบนนะครับ ไปเดี๋ยวเราลอง ขึ้นไปดูอีกหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือนะครับ อ๋อนะครับ ก็ สำหรับตรงนี้ก็เป็นบ้านพี่เจ้าหน้าที่นะครับก็หมดละ นะครับห้องน้ำของลานหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกับกอง อำนวยการนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่แล้วก็ เป็นป่าสนนะครับ ก็นอนฟังทิวสนกันอย่างนี้เลยนะครับนอนฟังเสียงลมของทิวสนนะครับถ้าใครที่ ไม่ชอบเสียงดังก็ หลีกเลี่ยงลานนี้นะครับ แนะนำนะครับเพราะที่นี่ลมแรงครับลม ลมทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้ก็ลมทั้งคืนนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ในจุดของลานกลางเต็นท์ เอื้องเงินสองก็คือลานกลางเต็นท์โซน B นะครับโซน B นั่นเองนะครับก็เป็นด้านบนนะครับด้านบนสุดที่น้าอยู่ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับลานกิจกรรม ถ้า ก็วิวสวยนะครับลานกิจกรรมดูข้างล่างนะครับวิวสวยครับแต่ ข้อเสียของคนที่มากางเต็นท์ตรงลานนี้นะครับ ขนของไกลนะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวนะแผนกล้อง อันนี้เป็นลานกิจกรรมลานนี้ห้ามกางเต็นท์ครับลานบนสุดเนาะเป็นลานกิจกรรมส่วนใครที่กางเต็นท์นะครับ ก็เข็นของลงไปข้างล่างแล้วก็วิว วิวด้านล่างก็จะสวยนะครับเป็นวิว เขานะครับแต่มันนั่นนะครับก็ถ้าเป็นแบบชุดเล็กนะครับเคลื่อนที่ไวเคลื่อนที่เร็วนะครับน้ำหนักเบาก็โอเคอยู่นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นในส่วนของลานกางเต็นท์โซน B นะครับ นี่นะครับเรียกว่าลานลมหนาวนะครับโซน B นี่ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสวยนะครับ เป็น ด้านหน้าเป็นทิวสนนะครับ นี่ ครับก็ ถัดมานะครับก็จะอยู่ในส่วนของลานกางเต็นท์นะครับซึ่งก็จะเป็นในโซนของที่มันจะต้องติดกับทางทางลงที่นี่เดี๋ยวนะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นทางที่วนรถทางเดียวนะครับก็คือทางออกก็จะเป็นทางนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกอยู่หรอกนะครับ ต่อมานะครับเป็นลานโซน C นะครับเป็นลานโซนสามนะครับก็จะมีที่จอดรถ แล้วก็ส่วนลานกางเต็นท์นะครับก็ จะ ยกของ ลงไปด้านล่างนะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ยกของลงไปด้านล่างนะครับก็ลานจะอยู่ด้านล่างเรานะครับก็จะมีหลายชั้นนะครับเดี๋ยวนะพาดูจากด้านบนแล้วกันนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้นะมา ลมแรงนะครับแล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ดองศานะครับแล้วก็ลมแรงมากนะครับ นี่นะครับวิวด้านหน้า โซนของลาน ฝั่งโซนลานนี้นะครับ จะเห็น อ่า เขาเรียกอะไรเมืองนะครับฝั่งฝั่งเมืองฝั่งเมืองปายนะครับนู่นนะครับ ลงไปนู่นเลยนะครับแล้วก็โซนที่เห็นอยู่ด้านนู้นนะครับก็เป็นโซนลานกางเต็นท์โซน อีกโซนหนึ่งครับเดี๋ยวน้าจะพาไป ไปดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นโซนโซน E นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่แล้วเนาะอันนี้โซน C แล้วเนาะ ครับโซนนี้เป็นโซน E โซนห้าโซนห้านะครับนู่นที่อยู่นู่นนะครับก็จะเห็นวิวเดียวกันนะครับเป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ ซึ่งถ้ามีหมอกก็จะสวยมากนะครับแต่หน้านี้นะหน้าหนาวนะครับที่น้ามา ก็ น่าจะเจอทะเลหมอกได้ น้อยนะครับ ไปไปกันต่อของลานกางเต็นท์โซน
ก็ในส่วน
E นะครับก็จะแยกนะครับเป็นสองจุดนะครับนี่ขึ้นอยู่กับเราจะใช้บริการนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับลานกางเต็นท์กับที่จอดรถมันอยู่ใกล้กันไม่ต้องยกของไกลนะครับเหมือนกันทั้งสองลานนะครับทั้งทั้ง ฝั่งบนและฝั่งล่างนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็จะเห็นวิวเหมือนกันครับ วิวด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับนี่ ครับรถสามารถจอดจอดได้ใกล้ลงของใกล้นะครับ แต่ห้องน้ำไกลนะครับ นี่ ถ้าอยู่ลานบนนะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำข้างด้านบนสุดได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ ด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับลาน เองอีกหนึ่งห้องครับ แต่ว่า จะอยู่ ลึกหน่อยนะครับ ทางทางลงจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวนาพาดูดูห้องน้ำเผื่อ ใครที่มา สาวๆอาจจะ ตัดสินใจได้ถูกนะครับนี่นะครับ ทางลงห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะไปอ้อมกับในส่วนของ ลานอีกลานหนึ่งเป็นลานล่างนะครับเขาใช้ห้องน้ำรวมกันนี่ทางจะลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็ทึบนะครับ ค่อนข้าง นะครับ ถ้าใครที่ขี้กลัวนะครับ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนั่นแหละครับ ทางมันเป็น ขั้นที่เป็นดินนะครับ ลงมานี่ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ตามที่เห็นนี่นะครับ ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนึกว่าห้องน้ำร้างนะครับ แต่ไม่ไม่ใช่นะครับ ห้องน้ำใช้งานได้นะครับ ทางลงมาห้องน้ำ อืม ตรงนี้ครับ เพื่อใครที่กำลังตัดสินใจมานะครับ ห้วยน้ำดังนะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกร้านไหนดีนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำ แยกเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับ อันนี้ห้องน้ำชายนะครับ ไปนะพาไปเข้าไปดูครับ ก็ กระจกค่อนข้างแตกหน่อยนะครับ แต่ใช้งานได้ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม ไม่ไม่ใช่เห็นสภาพแล้วจะใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้งานได้ นะครับ ใช้งานได้แต่ว่าคือทำให้เข้ากับบรรยากาศเฉยๆนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศเฉยๆแล้วในส่วนห้องน้ำก็คล้ายๆกันครับ มีโถฉี่ แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบนั่งยองนะครับนี่นะครับ ก็ห้องน้ำก็ค่อนข้างถามว่าค่อนข้างเพียงพอครับ แต่ว่า มันค่อนข้างน่ากลัวหน่อยแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ห้องน้ำชายแยกห้องน้ำชายหญิงนะครับ อันนี้น้าก็พาเดินลงมาทะลุกับลานด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ทะลุกับลานด้านล่าง กับลานด้านล่างนี้นะครับนี่ ก็จะใช้ห้องน้ำนั่นแหละครับ ก็จอดรถได้ใกล้เหมือนกัน อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของลานกางเต็นท์นะครับโซนดีนะครับที่น้ากางเต็นท์อยู่นะครับก็อยู่กับเจ้าสนามเดินป่านะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งลานกางเต็นท์นะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำรวมนะครับเป็นห้องน้ำด้านบนแล้วก็มีห้องน้ำสำรองที่เป็นหลังคาสีเอ่อออก สี นู่นนะครับ ที่อยู่ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะครับออกสีฟ้าๆอ่อนๆนู่นนะครับ แล้วก็สำหรับลานจุดนี้นะครับ ก็จะมี วิวนะครับที่เป็น ภูเขาฝั่ง ทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ลานจะมีสองชั้น นี่นะภูเขาฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็ลานมีสองชั้น ในส่วน การขนของลงก็ นะครับก็จะต้องยกของลงประมาณ ห้าสิบเมตรเช่นกันแต่ทางไม่ไม่ลาดชันมากครับแต่ก็ถือว่าลาดชันอยู่แต่ก็ ยังพอได้นะครับ นี่ ก็มีเนินดินนะครับกั้นลมนะครับลานนี้จะลมสงบหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับที่เป็น เสียงลมรบกวนนะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ลานกางเต็นท์นะครับของห้วยน้ำดังนะครับที่น้าพามารีวิวนะครับก็น้าก็ได้ใช้ชีวิตที่นี่หนึ่งคืนนะครับกับอีก หนึ่งวันนะครับซึ่งตอนเช้าน้าก็ เดินทางกลับนะครับแล้วก็ทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่า น้าต้องลองมา เรียกอะไรลองมา กางเต็นท์จริงๆลองมาใช้ชีวิตจริงๆก่อนว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวน้าจะสรุปให้ฟังนะสำหรับ ห้วยน้ำดังลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็เป็นลานอุทยานแห่งชาตินะครับก็ มาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับลานอุทยานแห่งชาติค่าทั้งค่า เข้าสถานที่ค่ากางเต็นท์นะครับราคามาตรฐานเดียวกันนะครับอันนี้นะจะไม่ได้บอกราคาแล้วกันเนาะเพราะอุทยานก็จะเป็นราคานี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนลานกางเต็นท์นะครับก็มีทั้งหมดหกโซนเลยทีเดียวนะครับก็ซึ่ง ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ห่างกันแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับใครชอบแบบไหนนะครับเช่นร้านหนึ่งนะครับลาน A นะครับก็จะเป็นโซน ต้นสนร่มสนนะครับหรือเขาเรียกว่าโซน สนดอยนั่นแหละครับก็ ก็จะร่มรื่นร่มเงาทั้งวันนะครับ ต่อมา ลาน B นะครับลาน B ก็จะเป็นโซน ลานกว้างนะครับเป็นเนินเขานะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับเห็นวิว ตะวันตกนะครับ เนาะข้อเสียก็คือขนของไกลเพราะว่ารถเข้าไม่ถึงแล้วก็เป็นทางลาดชันที่ต้องยกยกของลงไปนะแนะนำก็เป็นเต็นท์ชุดเล็กหรือน้ำหนักเบานะครับไม่ขนของมากอันนี้เหมาะสมหรือเช่าเต็นท์อุทยานอันนี้เหมาะสมนะครับสำหรับ ลาน B ต่อมา ลาน C นะครับลาน C ลาน C ก็คือลาน ในโซนของเอ่อที่ เป็น ฝั่งเดียวกันนะครับเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับโซนนั้นก็ยังยกของ ยกของ เยอะอยู่ดีนะครับต่อมานะครับ ก็เป็นโซน D นะครับก็โซนที่นาทำรีวิวอยู่นี่แหละโซน D ก็ ข้อเสียก็เหมือนเดิมนะครับรถเราเข้าไม่ถึงนะครับแล้วก็ยกของลงแต่ทางลาดชันน้อยนะครับแต่วิวเห็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เทือกเขาฝั่งทิศตะวันออกนะครับก็ลานมีสองชั้นเนาะก็ ข้อดีก็โล่งไม่ไม่มีร่มไม้หรือจะมองเป็นข้อเสียก็ได้แต่เสียงจะไม่ไม่ดังเพราะที่นี่ลมแรงนะครับคือคือคือลมพัดใส่ยอดไม้นะครับก็มันจะดังนะครับแล้วก็ ลมจะไม่ค่อยเข้าฝั่งนี้เพราะมีกำแพงดินกั้นนะครับก็อันนี้คือข้อดีของลานนี้ต่อมา ในลานของ อ่าโซน E นะครับก็คือโซนห้านะครับโซนห้าตัวนี้นะครับขับลงไปทางดินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ ข้อดีคือลงของได้ใกล้ไม่ต้องยกนะครับคือเป็นพื้นที่ราบ ลานกางเต็นท์กับลานจอดรถเป็นพื้นที่ราบเสมอกันก็ยกของได้ง่ายใช่ไหมพอยกของได้ง่ายมันก็ลงของได้สะดวกเต็นท์ใหญ่อะไรพวกนี้ก็แนะนำลานนั้นเพราะมันลงของได้ง่ายนะครับ แล้วก็รถเข็นเข็นได้สะดวกส่วนลานอื่นๆที่น้ากล่าวมาข้างต้นเนี่ยรถเข็นแทบจะใช้ไม่ได้เลยต้องยกอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นบันไดอ่า ส่วนลานโซนห้าเนี่ยสะดวกนะครับทั้งทั้งสองลานวิวก็เป็นทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตก มองเห็นถ้ามีหมอกก็มองเห็นทะเลหมอกนะครับต่อมาเนาะเราพูดถึงลานโซนห้าแล้วต่อไปลานสุดท้ายนะครับก็คือโซนหกนะครับก็ขับรถลงไปอีกถัดจากโซนห้าลงไปนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอีกเช่นกันก็ วิวตรงนั้น ก็ ถ้าเห็นวิวก็เห็นพระอาทิตย์ ขึ้นแต่แต่แต่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงนะครับแต่ว่าเป็นลานโล่ง เป็นล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงนะครับก็อันนั้นเป็น ลานที่ค่อนข้างจะ มุมมองวิสัยทัศน์อาจจะทึบหน่อยนะครับก็ แต่ว่าข้อดีของลานนั้นคือรถสามารถถอยเข้าไปลงของได้แล้วก็เป็นพื้นที่เรียบกับลานจอดรถนะครับก็ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับทั้งหมดหกลานเนาะแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการนะไว้ให้เราได้ ซื้อของได้ทำ อ่าพอได้ สั่งอาหารตามสั่งนะครับก็มีเปิด เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มของทุกวันนะครับเนาะสำหรับจุดนี้ก็ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางนี้หรือตั้งตั้งใจที่จะขึ้น ไปต่อนะครับสำหรับปลายสำหรับ จุดที่จะไป เขาเรียกอะไรบ้านรักไทย ปางอุ๋งนะครับต้องผ่านเส้นนี้แล้วก็อาจจะสมมติเดินทางมาไกลก็อาจจะแวะพักที่นี้ได้ก่อนได้ก็อ่าอีกทางหนึ่งก่อนทางเข้านะครับทางเข้าจนมาถึงลานกางเต็นท์นะครับขี่รถเข้ามาลึกอยู่นะครับเกือบยี่สิบโลนะครับแล้วก็ทางแคบนะครับก็ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับพื้นที่โดยรวมก็ถือว่าดีครับแล้วก็ข้อควรระวังก็มีสำหรับอุทยานนี้มีหมานะครับ ก็เก็บของกินของใช้อะไรให้เรียบร้อยนะครับแต่น้องก็ไม่เคยไม่ค่อยมากวนหรอกแต่ก็มีก็ แจ้งไว้เนาะในส่วนอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วดินปักสมอก็เป็นดินแข็งนะครับ เนาะแล้วก็ถ้าหน้าฝนก็ ทางเข้าหรือทางที่จะมาเส้นนี้ก็ ระวังดินสไลด์นะครับเพราะว่านะดูจากร่องรอยก็อันนี้ไม่ใช่หน้าฝนเนาะเป็นหน้าลมก็ยังดินสไลด์บ่อยเพราะว่าต้นต้นไม้ที่อยู่ขอบๆกับทางเนี่ย มันโดนลมพัดแล้วดินก็สไลด์ลงมาโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ฝากไว้แค่นี้เนาะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับใครที่กำลังตั้งใจที่จะมากางเต็นท์สายเหนือนะครับแล้วก็จะมาที่ห้วยน้ำดังนะครับจะได้เลือกร้านได้ถูกใจนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับแล้วก็ เดินทางไปไหนมาไหนอย่างปลอดภัยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะก็สวัสดีครับ